สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ก็ยังไม่รู้จะเริ่มต้นทำคลิปอะไรดีเนาะ วันนี้ก็พูดตามข่าว พูดตามข่าวอีกแหละ พอฟังแล้วมันหดหู่เนาะ วันนี้โมนาฟังข่าวข่าวหนึ่ง ข่าวพระ พระ พระจริงๆนะ พระสีส้มนี่แหละ เนาะ ทำร้ายร่างกายคนอื่นจนถึงแก่ชีวิต พอเราฟังตอนแรกๆ เราก็ว่าแหละ ว่าพระอยู่ใน ในสมณะพระ ยังไม่รู้จัก ห้ามอกห้ามใจอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะว่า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 พระไปเลยนะคะ เนาะ เป็นพระแล้วต้องตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พอหลังจากวันวันที่พระต้องตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรากลับมาย้อนถาม พระอีกวันหนึ่งว่า ทำไมถึงไปฆ่าโยม ทำไมถึงไป ทำร้ายร่างกายจนถึงชีวิต แกก็บอกว่ามันเหลืออดเหลือทน แกก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระที่แข็งแรง แกก็เป็นพระที่เจ็บออดออดแอดแอด แกก็อยู่ใน ในร่มกาสาวสาวสาวพักของแกเนาะ ร่ม อยู่ในผ้าเหลืองของแก คราวนี้วันวันที่เกิดเรื่องก็คือวันที่ ประชาชนร่วมกันทำความสะอาดวัดทำนู่นทำนี่จะมีกิจกรรมในวัดนะคะ จะมีงานวัดเนาะ ประชาชนก็มาช่วยกัน แกก็ช่วยประชาชนได้นิดๆหน่อยๆหลังจากประชาชนกลับกันแล้วก็มีโยมคนนึง กินเหล้าเมาแต่มาเลย เข้ามาในวัด เข้ามาในวัดก็มาขอตังค์พระนี่แหละ ก็เพราะว่าความที่เราเคยให้กันน่ะนะ บางวันพระเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะคะ เขาก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง วันนี้โยมคนนี้สงสัยจะไปหนักมาจากที่อื่นแล้ว คราวนี้มันไม่ต่อเนื่อง พอมันไม่ต่อเนื่อง ก็มาขอตังพระ พอมาขอตังพระพระไม่ให้ ก็พูดบ่นตามภาษาปากคนน่ะเนาะ ปากคนเมาอ่ะเหล้าเข้าปากก็ จากคนที่เป็นคนดีๆ ก็ปากดีปากจัดจ้านไปอย่างนั้น ด่าไปด่ามาไปด่าถึงพ่อแม่ของพระ พระก็พยายามเดินหนีแกก็พยายามเดินตามจะขอตังค์พระไง แต่จะขอตังค์พระพระมือก็แบนะ มือมือแบในปากก็พูดงับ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 ด่าเขา ด่าพ่อด่าแม่เขาด่าบุพการีของเขา จนเขาเกิดบันดาลโทสะ พอเกิดบันดาลโทสะเขาก็ฟาดเอาซะ ตุบตับตุบตับ มีมีดอยู่ข้างๆเขาก็จัดซะ พระก็จัดพระฟิวขาดเด้ เนาะ พอพระฟิวขาดพระแกก็บอกนะบอกตรงๆนี่แหละว่า แกฟิวขาดเพราะว่าคนนี้ขี้เมาเนี่ย ไปด่าพ่อแม่แกด่าบุพการีของแกแกก็โมโห แกก็เลย ฟันซะ ตอนนี้แกก็สึกแล้วแหละ พอแกสึกแล้วทุกคนเขาก็มาพูดนะประชาชนเขาก็พูด ประชาชนข้างๆวัดเขาก็เห็นแหละคนขายเหล้าให้แกนั่นแหละคนขายเหล้าให้คนตายนั่นแหละ เขาก็พูดเสียดายพระนะ พระองค์นี้แกดีแกเรียบเออแกดีอย่างงู้นอย่างนี้ประชาชนเขาก็พูดตามตามหลักของประชาชนน่ะนะ ไอ้คนเมาก็ดีเขาก็ว่าไอ้คนเมาก็ดีตอนที่ยังไม่เมานะ พอเมาปากหมา ก็ตายไป ก็จบข่าวสำหรับข่าวนั้น แล้วเราก็มาเห็นคนที่ชอบทำคลิป ก็มันเรื่องของเขาอะแหละ แต่บางทีเราก็นึกถึงว่าวันหนึ่งวันใดเนาะถ้ามีใครมาด่าพ่อแม่เราบ้าง ถ้าพ่อแม่เรา ยังอยู่ไม่ว่าจะจะผีจะไข้หรือจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าพ่อแม่เราโดนด่าหรือใครมาแฝะพ่อแม่เราจะผิดหรือจะถูก เราก็ต้องเอามาแยกแยะเนาะแต่ยังไงเราคนเป็นลูกถ้ามีใครมาด่าพ่อแม่เราทำคลิปวิดีโอด่าแล้วแฝะ อีเมียฝรั่ง เออไม่ให้เงินพ่อแม่ใช้แล้วก็คือไปทำคลิป ไปทำคลิปว่าพ่อแม่พ่อแม่ทำร้ายฉันอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือกรณีว่าคนที่เขาไปทำคลิปพ่อแม่ทำร้ายฉัน เอ่อเป็นเมียฝรั่งแล้วก็เอาทำคลิปว่า ให้เงินพ่อแม่ทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน เดือนไหนไม่ให้ก็ ก็เอาคลิปมาพูดว่าพ่อแม่ด่า พ่อแม่ด่าพ่อแม่ว่า แต่ พอเวลาพูดว่าพ่อแม่ด่าพ่อแม่ว่าเราเป็นคนทำคลิป สมมติว่าเราเป็นคนทำคลิปอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ในเขาเรียกว่าอะไร ในแสงสว่าง พอมีไฟส่องหน้า ยิ่งไฟส่องหน้ายิ่งอัดใหญ่เลย พ่อแม่ว่าฉันว่าฉันเป็นลูกเนรคุณไม่ส่งเงินให้อย่างงู้นอย่างนี้พอคุณทำคลิปลงไปแล้วอ่ะ คนที่ชอบ คนที่สงสารเราสงสารเมียฝรั่ง ว่าโดนพ่อแม่ว่า คนดีก็มีคนที่ไม่ดีคนที่ไม่ชอบจริงๆเขาก็จะมาพูดด่านะคะเขาไม่ได้ด่าคนทำคลิปนะ เขาไปด่าพ่อด่าแม่ เราเป็นคนทำคลิปทำคลิปขึ้นมาแล้วมาพูดอย่างเงี้ย พูดถึงว่าเรื่องพ่อแม่นี่ไม่สมควรที่จะ เอามาทำคลิปสักเท่าไหร่เนาะ โมนาก็คนหนึ่งนะคะที่ โมนาแต่โมนาไม่มีพ่อแม่โมนามีญาติพี่น้องไหมโมนามีญาติพี่น้องนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เราช่วยเราช่วยตามกำลังโมนาช่วยตามกำลังของโมนา ทุกคนก็ช่วยตามกำลังแต่บางคนน่ะ <coughs> ก็ไม่รู้ปัญหาอะไรทำไมเขา ถึงช่วยญาติพี่น้องแล้วแล้วก็เอาญาติพี่น้องมาเผาเอาญาติพี่น้องมา มาออก ออกสื่อ ให้คนนู้นคนนี้เขาด่าให้คนนู้นคนนี้เขาเกลียด แต่ก็เป็นญาติพี่น้องเรานะพูดถึงว่าเนาะ ถ้าเราช่วยไม่ไหวเราก็หยุด เราหยุดแล้วเราก็ไปพูดกับคนของเราสิเราไปพูดกับญาติพี่น้องเราสิว่าฉันช่วยไม่ไหวแล้วก็คือจบก็ไม่ต้องไปช่วยเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้ตัดได้นี่คุณช่วยไม่ไหวแต่คุณก็ยังจะช่วยพอคุณช่วยแล้วคุณก็เอาเขามาออกช่อง คุณก็เอาเขามาพูดเป็นคลิปวิดีโอทำให้คนนู้นคนนี้เขาไปด่าพ่อแม่ด่าญาติพี่น้องตัวเอง บางทีมันก็น่าเสียใจนะคะ คนที่เป็นญาติพี่น้องบางทีตาสีตาสาแกไม่รู้เรื่องเนาะแกอยู่บ้านนอกแต่แกโดนด่าไปแล้ว คนใน คนใน ในโลกอินเทอร์เน็ตด่าแกไปเนาะเป็นเป็นลูกเป็นไอเป็นแม่เป็นพ่อที่ จะเอาแต่เงินนู่นนี่นั่น แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มีโมนาคิดว่าพ่อแม่เขาคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งถ้าเราไม่มีเราก็บอกเขาสิว่าเราไม่มี แต่พอไม่มีคุณไปหายืมคนนี้คุณไปหายืมคนนั้นแต่ค่าใช้จ่ายคุณน่ะพื้นพื้นต่างประเทศน่ะ ยังไงยังไงอ่ะคนถ้าทำงานนะคะเงินมันแค่พอใช้เหมือนกันไม่แตกต่างจากประเทศไทยนะเพียงแต่ว่าค่าเงินต่างประเทศอ่ะมันเยอะ พอค่าเงินมันเยอะคุณก็อย่าใช้เยอะ คุณก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนว่าส่วนไหนที่คุณคนไหนที่มีพ่อมีแม่ยังต้องจ่ายยังยังต้องดูแลพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่นี่ดีนะคะ มันได้บุญนะ แต่เพียงแต่ว่าคุณดูแลแล้วคุณเอาเขามามาประกาศเปล่าเปล่าว่าพ่อแม่ทำร้ายฉันนี่ โมนา เห็นแล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเค สงสารพ่อแม่เราที่ตาสีตาสาไม่รู้เรื่อง แต่ต้องมาโดนคนอื่น ด่าเพราะว่าปากลูกสาว ที่เอามา ทำในช่อง YouTube ทำเรื่อง เขาเรียกว่าอะไร ตีความเศร้าเล่าความเท็จ บางทีมันไม่ได้เท็จมาก แต่เพียงแต่ว่าคุณไปช่วยเขาเองเนาะถ้าคุณบอกว่าห้ามใจว่าไม่ ขอให้คุณรู้ตัวว่ารู้สถานะว่าเงินแค่ไหน ที่จะช่วยญาติพี่น้องคุณได้ ถ้ามันเหลือบากกว่าแรง เราก็ต้องบอกเขาว่าเราไม่ไหว ไม่ใช่ช่วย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 ไป คือญาติพี่น้องอ่ะเวลาอยากได้ มันก็พูดคำว่ายืมนั่นแหละ แต่พอเวลาไม่ได้อ่ะ พอคุณไม่ได้เงินกลับมา คุณก็โมโห เราก็เข้าใจอีกแหละ เข้าใจเมียฝรั่งว่าโมโห แต่เพียงแต่ว่าไม่อยากให้เอาพ่อแม่หรือเอาญาติพี่น้องมาล้อเล่น เอ่อในช่องเนาะ ก็แล้วแต่คนทำนะคะ คนไหน พูด ใส่ร้ายป้ายสี ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ต้องรับกรรมแหละช่วงนี้กรรมมาเร็วมาก กรรมตามทัน กรรมตามทันเร็วมากเลย ต้องต้อง ต้องรู้จักขอบเขตของตัวเองเนาะ จอดรถแล้วพอดีเนาะยังไงที่โมนาทำคลิปลงไปก็คือ การทำคลิปก็อย่าเอามันเข้าว่านะคะ ก็คือพูดมันเข้าว่าแต่ ครอบครัวทางบ้านเราไม่รู้เรื่อง แต่เราเอาเข้ามาขายใน ในโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ บางทีก็ สงสารญาติพี่น้องนะคะเนาะญาติพี่น้อง พ่อ